สวัสดีค่ะ ช่องน้องเมจิลุยสวนค่ะ วันนี้พามาชมสวนมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ เราจะมาดูการเจริญเติบโตของน้ำดอกไม้นะคะ ที่เราทำการดึงช่อนะคะ เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะ นี่ค่ะ การดึงช่อไปเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะ อันนี้ไม่ได้ราดสารนะคะ เป็นการดึงช่อ เพราะว่าเราได้ทำการสะสมอาหารให้เขาพร้อมกับเขียวเสวย แต่ว่าไม่ได้ราดสารนะคะ เพราะว่าอายุต้นพันธุ์ของเขาอันนี้สองปีแปดเดือนนะคะ หลังจากที่เราดูการเจริญเติบโตของเขา อายุเขายังไม่ถึงกับที่จะต้องราดสารนะคะ แต่ว่าการเจริญเติบโตและลำต้นของเขาสมบูรณ์มาก เวลาเขาออกช่อมาคือทางเราจะหักช่อทิ้งนะคะ แล้วก็รอให้ออกพร้อมกันนะคะ อันนี้ไม่ได้ราดสารนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้ธรรมชาติ แต่ว่ามีการสะสมอาหารให้เขา เพื่อจะให้ลำต้นเขาสมบูรณ์ พร้อมที่จะมีลูกพร้อมกันได้นะคะ นี่ค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้ สองปีแปดเดือนค่ะ สะสมตาดอกก็คือใช้ปุ๋ยเหมือนกับมะม่วงเขียวเสวยนะคะ แล้วก็รอดึงให้เขามีลูกพร้อมกัน เราจะได้จำหน่ายพร้อมกันนะคะ ต้นไหนติดดกเยอะก็ต้องตัดกระตอยออกเพื่อช่วยให้เขาเจริญเติบโตลูกที่สมบูรณ์นะคะ น้ำดอกไม้นะคะ ติดทุกต้นนะคะ ติดทุกต้นย้ำว่าไม่ได้ราดสารนะคะ อันนี้ อันนี้มีโดยที่เราสะสมตาดอกพร้อมกับเขียวเสวย แล้วก็ทำการดึงช่อพร้อมกันนะคะ นี่ค่ะ ดูไปแนวๆก็คือออกพร้อมกันหมดทั้งสวนนะคะ คือในระหว่างที่มะม่วงปีออกช่อของเขาก็จะออกมาเหมือนกัน แต่เราว่าเราไม่ได้เอาไว้นะคะ เพราะว่าต้นเขายังเล็ก แล้วก็ กลัวจะไม่สมบูรณ์ อยากให้ต้นโตเร็วก็คือเราหักช่อทิ้งนะคะ ช่อที่เขาออกมาช่วงปีสองปีแรกเราหักทิ้งนะคะ นี่ค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้ สองปีแปดเดือน ได้ต้นขนาดนี้เลยนะคะ เจ้าของสวนคุณพ่อดีๆ ดูแลดีค่ะ ปุ๋ยที่ใช้นะคะจะเป็นสูตรเสมอนะคะ ก็คือสูตร สิบห้า สิบห้า หรือไม่ก็ สิบหก สิบหก ค่ะ ต้นเขาจะโตมาก สองปีแปดเดือน อันนี้สวนที่สองนี่สองปีแปดเดือนนะคะ ส่วนส่วนแรกที่เราทำมีอายุห้าปีนะคะ นี่ค่ะ ติดทุกช่อค่ะ คือเราต้องเด็ดออกช่วยนะคะ เพราะว่าต้นเขายังไม่ได้อายุมาก กลัวเขาจะโทรม นี่ค่ะ ติดดกมากจริงๆค่ะ